สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ อีกแล้วนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถยนต์ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับ ก็พบกับก๊อฟนะครับ เช่นเคยก็มีรถ Ford มารีวิวให้ชมกันนะครับ คลิปก๊อฟลงทุกวันนะครับ ก็จะมีให้ชมทุกวันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น Ford Ranger นะครับ XLT นะครับต้องบอกเลยเป็น สี่ ประตูนะครับ รุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับของทาง Ford รุ่นหนึ่งเลยนะครับ ก็มีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ เกียร์ หก สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ไม่ให้เสียเวลามาครับ ก็พาชมว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกสกู๊ปนะครับเป็นทรงฟิตนะครับ ขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับ สัญลักษณ์เลือกเป็นม้ามัสแตงนะครับ ตัวสัญลักษณ์นะครับเลือกเป็นสีแดงนะครับ เพื่อให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger สีแดงนะครับ แปลงชุดหน้านะครับเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตัวหนังสือ Ford เลือกเป็นดำขอบแดงนะครับ ไฟ แอล อี ดี สามจุดเป็นสีส้มนะครับ นี่ครับเป็นความโดดเด่นนะครับของตัว Spider นะครับหรือเป็นสัญลักษณ์ที่เราสังเกตเห็นง่ายๆนะครับ ตัว C จะมีขนาดแคบนะครับ และเล็กกว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ กันชนเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ชายกันชนเป็นสีแดง ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านพร้อมอัปเกรดไฟนะครับเต็มระบบนะครับ วงแหวนนะครับทรงกลมครีบมัสแตงไฟวิ่งกลางวันพร้อมสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ สีลูกแก้วนะครับ ลูกค้าก็เลือกได้นะครับ น้ำเงินแดงเขียว ขยับมาที่ด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วนะครับ แบบไม่มีหมุดนะครับ แม็กนะครับ ลายดอกไม้นะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางแม็กซิสนะครับ เจ็ดร้อย นะครับ เป็นยาง เอ ที ตัวนี้ก็วิ่งเงียบๆหน่อยนะครับ เสียงไม่ดังมาก แก้มนะครับ เป็นสีโครเมียมมาจากโรงงาน กระจกมองข้างมือเปิดเป็นสีดำเงามาจากโรงงานนะครับ ที่ติดเพิ่มเติมก็ราวหลังคานะครับ เป็นสีดำด้าน กันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นนะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ เป็นสีดำด้าน พร้อมสติกเกอร์กราฟิกนะครับ สติกเกอร์เราก็มีให้เลือกนะครับ หลายแบบหรือจะร่วมกันออกแบบกับเราได้นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็น roll bar เหล็กนะครับ ทรงขายาวนะครับของ Outlander ท้ายรถก็ครอบไฟท้ายนะครับ ขาดไม่ได้เลย สติกเกอร์นะครับ กราฟิกนะครับที่ฝาท้ายนะครับ พร้อมกับกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander ทรงสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ จะมีไฟถอยนะครับ แล้วบอลล่างมากับตัวชุดอยู่แล้วนะครับ ห่วงโอเมก้าก็มีมาอยู่แล้วนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ทุกจุดใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เราสามารถ ออกแบบตัวหนังสือได้นะครับ เขียนว่า Ranger นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะติดคำว่า Wildtrak ใช่ไหมครับ เราจะมาเปลี่ยนเป็นชื่อนามสกุลนะครับ หรือเปลี่ยนเป็นร้าน หรือเปลี่ยนเป็นข้อความที่เราชอบนะครับ สามารถบอกกับได้นะครับ สามารถออกแบบให้ลูกค้าได้ ยังไงนะครับ รบกวนคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรีวิวรถ Ford นะครับ ให้ลูกค้าชมในทุกๆวันนะครับ ยังไงนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ